สวัสดีครับน้องๆ ในบทเรียนนี้นะครับ พี่ดิษจะมาพูดถึงเรื่องประโยชน์ของธาตุนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อ่ะ มาดูกันนะ ประโยชน์ของธาตุนะ ธาตุกลุ่มแรกนะ คือกลุ่มโลหะนะ โลหะ เขาบอกว่าโลหะเนี่ยมีสมบัติในการนำความร้อนและนำไฟฟ้าได้ดี จึงนิยมนำมาใช้เป็นพวกอุปกรณ์ไฟฟ้า นะครับ นิยมมาใช้เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้า เช่น อันแรก นำทองแดงนะ หรือ copper เนาะ มาทำสายไฟฟ้า นะ ถัดมานำสังกะสีมาทำขั้วไฟฟ้าของถ่านไฟฉาย นะครับ ถัดมานำลิเธียมนะ มาทำ นำลิเธียมนะ มาทำขั้วไฟฟ้าในแบตเตอรี่ลิเธียม นะครับ ถัดมานำโซเดียมนะ มาเป็นตัวกลางแลกเปลี่ยนความร้อน และหล่อเย็นในปฏิกรณ์นิวเคลียร์ นะครับ ถัดมานะ ถัดมา ธาตุกึ่งโลหะนะ ธาตุกึ่งโลหะ เช่น ซิลิคอน เจอร์เมเนียม เขาบอกว่าธาตุกึ่งโลหะเนี่ย มีสมบัติก้ำกึ่งระหว่างโลหะกับอะโลหะ เช่น นำไฟฟ้าได้ แต่นำได้ไม่ดี จึงนิยมนำสารที่เป็นสารกึ่งตัวนำเหล่านี้นะครับ มาทำ เป็นพวก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะ จึงนิยมมาทำพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ โอเคไหม เพราะว่าเขาบอกว่า สมบัติในการนำไฟฟ้าเนี่ยอยู่ระหว่างตัวนำกับฉนวนก็คืออยู่กลางๆเนี่ยก็เลยนำมาใช้พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จะดีกว่านะครับ ถัดมานะ ธาตุหมู่ สิบแปด หรือหมู่ แปด เอ นะ ธาตุหมู่ สิบแปด หรือหมู่ แปด เอ เขาบอกว่าเป็นธาตุที่เฉื่อยต่อการเกิดปฏิกิริยานะ จึงนำมาใช้ประโยชน์ตามสมบัติของแก๊สมีสกุล เช่นนะ นำฮีเลียม ซึ่งมีความหนาแน่นน้อยกว่าอากาศ เมื่อความหนาแน่นน้อยกว่าอากาศเนี่ย มันเลยลอยถูกไหมครับ มาบรรจุในไหน ในบอลลูน หรือในเรือเหาะแทนแก๊สไฮโดรเจน จริงๆแล้วเนี่ยแก๊สไฮโดรเจนก็มีความหนาแน่นน้อยกว่าอากาศเหมือนกัน มันลอยเหมือนกัน แต่ทำไมใช้ฮีเลียมล่ะ เพราะว่าแก๊สฮีเลียมเนี่ย ในเมื่อมันอยู่หมู่ สิบแปด หรือหมู่ แปด เอ เนี่ย มันจะเฉื่อยและก็ไม่ทำปฏิกิริยากับสารอื่นๆ จึงมีความปลอดภัยที่สูงกว่าใช่ไหมครับ แต่ว่าแก๊สไฮโดรเจนเนี่ย คุณสมบัติมันคือติดไฟ นะ ติดไฟเป็นอันตรายนะครับ ถัดมานอกจากฮีเลียมแล้วอาร์กอนนะอาร์กอนเขาบอกว่านำมาบรรจุเป็นแก๊ส นะในหลอดไฟ เพื่อให้ไส้หลอดไฟนั้นมีอายุการใช้งานที่นานขึ้นนะครับนานขึ้น เนื่องจากอาร์กอนเนี่ยจะไม่ทำปฏิกิริยากับไส้หลอดขณะที่ร้อนนะครับ ทีนี้นะทีนี้เขาบอกว่าการที่ธาตุแต่ละชนิดเนี่ยมีสมบัติเฉพาะตัวที่แตกต่างกัน บางครั้งเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็อาจจะต้องนำธาตุหลายๆธาตุเนี่ยมาผสมกันนะก็คือนำธาตุมากกว่าหนึ่งชนิดเนี่ยมาละลายหรือผสมกันเพื่อให้ได้คุณสมบัติที่ต้องการนะบางครั้งเนี่ยรวมกันอาจจะได้คุณสมบัติที่ดีขึ้นก็ได้นะครับ และนำมาใช้ประโยชน์เช่นนำเหล็กมาผสมกับโครเมียมนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เหล็กเป็นสนิมและก็ทนต่อการผุกร่อนมากขึ้นนะทนต่อการผุกร่อนมากขึ้น โอเคนะ แล้วพบกันใหม่บทเรียนหน้านะครับสวัสดีครับ